สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไกรศรดั้มซิ่งครับ วันนี้พามาเยี่ยมเยือนทีมงานป๋าแอดครับ กับเจ้า CAT สามหนึ่งสอง ดี นี่ครับ คันนี้ซื้อมาใหม่ครับคันนี้ ปีที่แล้วก็จะเป็น โกเบโก้ เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบ Mark ที ครับ คันเก่าขายครับ ซื้อเจ้าแคทมาครับ นี่ครับ สวดทรงองค์เอวเขาครับ ออกงานเป็นวันแรกครับ กับทางหนืดๆบวมๆ กับเจ้าฮีโน่รุ่นคุณปู่ครับ ครับหน้างานดินก็ยังบวมอยู่ครับ ครับ คันนี้ยังไม่ได้อะไรก็ เพิ่งได้สองเที่ยวครับ นี่ครับ ซื้อต่อเขาครับ คันนี้ เจ้าแคท จัดสเด็ดให้หน่อยเด้อ จัดสเด็ดให้แน่นี่ <laughs> โซเฟอร์ครับ นิ้งน่องครับ เป็นคนขับ ซื้อต่อเขามาสี่สิบปลายๆครับคันนี้เจ้าแคทคันนี้ครับ เอาไปแล้วครับ จะรอดไหมครับตรงนั้นครับ เนินมากครับ เนินเนินบวมๆครับ อ่าอยู่ไหมครับอ่า ไปได้ครับ ไปแล้วครับ เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ แมคโครก็ได้เวียง ได้เวียงดินมาครับ เพราะว่ารถเข้าไปไม่ถึงครับ เพราะว่า น้ำก็เพิ่งแห้งครับ ครับ น้ำก็เพิ่งแห้ง เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับไป มาอีกแล้วครับหนึ่งคัน แคนเตอร์ครับคันนี้ เปลี่ยนหัวมาใหม่ครับคันนี้ เขาทำอะไรครับ เรียบร้อย ครับ ดินยังไม่แห้งครับ นะครับดินยังเปียกอยู่ครับ ลงไปเรียบร้อยเลยครับ ดินเปียกครับ ครับล้อฟรีครับ อ่าเกือบเสียดายครับคันนี้ ครับ ดินยังเปียกอยู่เลยครับ ดินยังไม่แห้งครับ แท็กเพิ่งแท็กเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ สีเหลือง ครับ เพิ่งเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับข้อโซ่ครับ ครับโซเฟอร์ ยังหล่อครับ <laughs> เสียเอยังไม่มาครับ เราซื้อไหมบอกคันนี้ คันนี้เราซื้อไหมบ่ อ๋อ ครับ ดูกันละหลายมุมครับ เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ เต็มแล้วครับ จะรอดไหมครับตรงนี้ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ อ่าจะจะเสียดากไหมครับ เรียบร้อยครับเสียดากเลยครับ มาครับเสียดากแล้วครับคันนี้ ตรงนั้นจะรอดไหมครับ เรียบร้อยครับ ควันขโมงเลยครับ ไหวไหมครับ ทางน่วมครับ นะครับตรงนี้น่วมมากครับตรงนี้ นะครับโซ่ทำใหม่หมดครับ รถวิ่งด้วยกันสี่คันครับเสียหนึ่งคันเหลือสามคันครับ ครับไปแล้วครับ นะครับตรงแท็กแมคโครนะครับ น่วมมากครับตรงนี้ ทางโหดๆครับ ครับไอ้แมคโครทำทางให้ใหม่ครับ เดี๋ยวรอชมคันต่อไปครับ ครับคันที่สี่ครับคันนี้ ล็อกกี้ร้อยเก้าห้าครับยางเก้าครับคันนี้ นะครับ เราซ่อมแล้วแล้วบ่ เราเฮ็ดคันเร่งแล้วแล้วบ่ เอาลองจวดมึงดูสะ จะอ้นครับคันนี้ นะครับ เดี๋ยวรอชมตอนเต็มครับ
ไปบ่รอดดอกเบิ่งแล้วคันเร่งอ่อนโพด ยอดไว้ก็
มาครับมาลุ้นคันนี้ครับจะเสียดากไหมครับคันนี้ โอ้ควันขโมงเลยครับ อ่าไหวไหมครับ อ้าวดับครับ อ้าว ไหวไหมครับตรงนี้ครับ ควันขโมงเลยครับควัน อ่าไปได้ครับ นี่ครับ ขนาดรถเปล่ายังเสียดากครับนี่ จอดไว้เฉยๆครับคันนี้ นี่ครับ รถเปล่าก็เสียเสียดากครับ รอดูเจ้าอ้นครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวไกรศร ดั้มซิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ